เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ งานบวชใครเหรอ งานบวชเหรอนะเห็นพอ อ้าวอุ้ยทำไมเข้ามาที่เราอ่ะ
แล้วบวชแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมก็มาที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สนุกเอาไว้งานเนี้ย ว้าย สนุกหนานเลย จ้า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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวหยุด
อะไรอะคุณกำลังมันเลย
คุณนัท
ครับ สวัสดีนะครับคุณบัน
เอาณนงสวัสดีครับ
อ้าวชายแดนไม่ได้เจอตั้งนานแน่แล้วมาทำอะไรแถวนี้อะฮะ
อ๋อผมมาซ่อมของที่ตึกเนี้ยครับ
เดี๋ยวคุณนัทคะ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เอ้า ก็ตามที่สัญญาไงครับ ที่ผมบอกว่า จะพาคุณแม่ มาสู่ขอคุณป่านไงครับ
ฮะ สู่ขอ
เยี่ยมมาก
ใช่เลยครับมาสู่ขอคุณป่านครับ
นี่ไอ้นัทแค่สู่ขอทำไมแกต้องแห่อะไรกันขนาดนี้
เอาอึกกระทึกอึกกระทึกเลยใช่ไหมครับคุณแม่ครับอึกกระทึกคือโคมนี่วันซ้อมนะเดี๋ยววันจริงนะยิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้า
นี่ตกลงคุณพ่อเนี่ยเป็นแฟนน้านงใช่ไหมคะ
แล้วคุณเข็มทอง ก็ไปแย่งแฟนคุณนงมาเป็นสามีตัวเองตาย ถามว่าแรงไหม ตอบได้เลย แรงครับ
ใช่คิดดูสิว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงแย่งแฟนเพื่อนได้ลงคอ
เฮ้ยนี่น้องพูดดีๆนะฉันไม่ได้แย่งนะพงศักดิ์เขามาบอกฉันว่าเขาอะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเธอแล้วแล้วเขาก็มาคุยกับฉันเองนี่นงเธอต้องทำความเข้าใจหน่อยนะว่าคนเรานะเวลารักกันมันก็เลิกรักกันได้ไม่เห็นแปลกเลย
ไม่จริงเลยถ้าเกิดว่าเธอไม่เข้ามายุ่งเนี่ยนะพงศักดิ์เขาไม่มีวันเลิกรักฉันแน่นอน
เดี๋ยวแม่ครับแม่ครับพอก่อนเลยครับ นี่เรามาขอลูกสาวเขานะครับ
ก็ได้ ยังไงเรื่องของเรามันก็ในอดีต พักไปก่อนก็ได้ มาคุยเรื่องของเด็กๆกันดีกว่า
ก็คุยมาสิ
แล้วตกลงเธอจะเรียกสินสอดเท่าไหร่ฮะ
ฉันกลัวว่าถ้าฉันเรียกไปเนี่ยเธอจะไม่มีปัญญาจ่ายมั้งฟังตัวเลขแล้วอาจจะวิ่งหนีไปเลยก็ได้
นี่เธอหาว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ
น้าเข็มทองครับก็อย่าไปขู่น้านงเขาเลยสิครับผมว่านะเงินล้านสองล้านน่ะเศษตังค์น้านงเขาถ้าเกิดว่าน้าเข็มทองเรียกสัก10 ล้านก็ว่าไปอย่างจริงไหมครับน้านง
ใช่
10 ล้านเลยนะถ้างั้นฉันก็เรียก10 ล้าน
ฮะ10 ล้านอุ้ยจะบ้าเหรอใครจะยอมจ่ายฮะ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกว่ามีปัญญาจ่ายไม่ใช่เหรอ
งั้นฉันให้ได้แค่2 ล้าน
ฉันจะเอา10 ล้าน
3 ล้านจะเอาหรือไม่เอาไม่งั้นก็ไม่ต้องโมต้องมั่นกันแล้วไปกลับ
โอ๊ยแม่ แล้วเลิกมั่นนะครับแม่
เลิกมั่น เลิกมั่นต้องเลิกมั่นเลยไอ้นัท
เฮ้ย เลิกมั่นอ่ะหมายถึงเลิกงามยามดีไม่ใช่เลิกกัน
นี่ไม่เป็นไรเลยแม่ดูไว้ให้แล้วสินแสบอกว่าเดือนเมษานี่แหละเลิกดีที่สุดในปีนี้เลย
อุ้ยเดือนเมษาใครเขาจัดงานมั่นงานแต่งกันเขาจัดกันปลายปีนู่นไม่มีใครเขาจัดต้นปีหรอก
ใช่ครับน้าเข็มทองนะนงเขาไม่รีบจัดกันหรอกครับต้นปีอ่ะเขาจัดกันปลายปีอย่างที่น้าเข็มทองก็บอก และอีกอย่างนะครับน้าเข็มทองถ้าเกิดว่ารีบจัดมากเกินไปนะฮะกว่าจะมาแจกซองนะฮะเดี๋ยวคนมาน้อยแล้วเงินได้ไม่เยอะนะครับน้าเข็มทอง
ใช่
แล้วที่สำคัญกว่าจะไปจองโรงแรมโอ้ยปวดหัวครับ ที่สำคัญที่สุดเลย พ่อแม่ฝ่ายชายแล้วก็พ่อแม่ฝ่ายหญิง
โอ้ยพ่อฝ่ายหญิงไม่ต้องมาก็ได้
ไม่เห็นเป็นไรเลยฉันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรฉันจะเจอหน้าพงศักดิ์ได้อยู่แล้ว
แต่ฉันไม่อยากเจอ
อ้าว น้าก็ร้องไห้
อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าเลิกกันแล้วอะสิ นี่แหละนะ คนเรารักกันได้สักวันมันก็ต้องเลิกกันได้ไม่เห็นแปลก
ทำไมต้องมาพูดเยาะเย้ยฉันด้วยอ่ะ
อ้าวก็นี่เป็นคำพูดของเธอเองนะเนี่ยนี่แหละนะเจอกับตัวเองอะถึงจะรู้สึก
แต่พงศักดิ์เขาก็คบกับฉันเป็น10 ปีอะไม่เหมือนกับเธอหรอกคบกันไม่กี่เดือนนะก็เลิกกันเพราะว่าเข้ากันไม่ได้
นี่เธอดูถูกฉันเหรอ
ไม่ได้ดูถูกพงศักดิ์เขามาเล่าให้ฉันฟังเองอะ
แต่อย่างน้อยอะนะฉันก็ยังอยู่กับสามีของฉันดีอยู่ ดูเธอสิอยู่ตัวคนเดียว
นงรัก ทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยเล่า
ตาย
นัด กลับบ้าน
เรื่องมั่นนะแม่
ไม่โมไม่มันแล้วแม่ไม่ยอมให้แกดองกับผู้หญิงที่ ชอบแย่งผู้ชายคนอื่นหรอก
อุ้ยแล้วเธอคิดว่าฉันอยากให้ลูกสาวฉันไปเป็นสะใภ้ผู้หญิงขี้โมโหอย่างเธอเหรอ
อ้าว เอ๊
หยุดไม่ต้อง ห่อมาแล้วห่ออยู่นั่นแหละ ไม่มองไม่มาแล้ว กลับบ้าน
คุ้มไม่คุ้ม
เดี๋ยวจ่ายให้เต็มเลยไม่ต้องห่อ
โอ้
ไปกลับบ้าน